งาน แค่เป็นคนร่วมงานเท่านั้น
พี่น้องมวลชนทุกท่านนะครับ
ดังนั้น การไล่คนออกจากประเทศ
ตามที่ แล้ว
มันเป็นสิ่งที่ผมได้ประกาศไว้แล้วว่า
ชาว
มันจะทำไม่ได้ และเป็นการทำไม่ได้อย่างยิ่ง นอกจากเขาจะเป็นเชื้อชาติจีน
ขอบคุณพี่ตำรวจนะครับขอบคุณมากครับ
หรือเชื้อชาติอื่นที่เข้ามาในประเทศ
ขอบคุณมาก
ถ้าเขาจะต้องการออกจากประเทศ เขาสามารถบินออกจากประเทศได้ ถ้าเขาไม่ต้องการออกจากประเทศ เขาก็แค่ติดคุก เพราะหลักฐานที่ต้องจำนนและต้องยอมรับ เพราะดังนั้นที่ผมมาวันนี้ ผมมีเหตุว่าผมเป็นคนร่วมงาน แต่หมายเหตุของผมคือว่าไม่ต้องการไล่ใครออกจากประเทศ เพราะแผ่นดินไทยเราก็คือคนไทยเหมือนกัน แล้วต้องมีการแตกแยกต้องการเนรคุณ ต้องมีการด่ากันอยู่แล้ว ดังนั้น เราต้องปรับปรุงและฟื้นฟูในภายหลัง